สวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่าน ครีเอเตอร์ทุกท่าน ในวันนี้ ช่องประเทืองกินดีเพื่อสุขภาพ นำเสนอบทธรรมเตือนสติ ร่วมกัน ทุกคนในวันนี้มีดังนี้ เหตุใดชาตินี้มียศถา ปิดทองพระพุทธาชาติก่อนไว้ ชาติก่อนสร้างสมกุศลได้ ทั้งวอนไหว้ ถวายผ้าคลองพระองค์ ปิดทองพระเหมือนปิดกายตน คลองผ้าบนองค์พระตนก็ได้ อย่าหมายว่ามียศถา นั้นง่ายดาย ไม่ได้สร้างสมไว้ หรือได้มา ครับ อันนี้ประโยคนี้ นะ ก็เป็นประโยคที่เตือนสติ วันนี้ทำไมถึงมียศถา นะก็เพราะชาติก่อนเราได้ ใส่บาตรทำบุญเป็นคนดีไม่ว่าศาสนาใด นะปิดทองพระพุทธาชาติก่อนไว้ นะ ทำดีไว้นั่นเองนะครับ สั่งสมบุญกุศลแล้วก็ไหว้พระ นะเมื่อเราทำดี ต่อพระไม่ว่าจะลักษณะใดเขาเรียกว่าปิดทองพระเหมือนปิดกายตน ครับทำดีต่อพระมีศรัทธาต่อพระ มันก็เหมือนกับเราได้มาดูแลตัวเอง กายวาจาใจให้ใสสะอาด ท้ายที่สุดก็คือ ยศถาตำแหน่งไม่ได้มาอย่างง่ายดาย แต่มาด้วยเราสั่งสมไว้ ชาตินี้ใครที่ยังไม่มี เราก็สั่งสมไว้เพื่อชาติหน้า หรือโอกาสหน้าปีหน้าเดือนหน้าเราจะได้สัมผัสบ้าง คลิปนี้ขอฝากคำคมไว้ เพียงเท่านี้ ครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ซึ่งกันครับ สวัสดีครับ